ว่าความอร่อย สุดแล้วเนี่ย
นี่ใช่ไหม
แล้ว
ซิวถ้ามันตื้นอย่างนี้ มันตื้นอย่าง
ตื้นอย่างเงี้ยมันสุดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
น้ำเป้งเนี่ย
อ๋อ
ดูที่เบาะชนบ่าไหม
อืม
ชนแล้ว
ใช่ไหมพี่
ชนแล้ว พอยังช่วยหน่อยนะมันตึ๊บละ ที่ไม่มีเลย
แน่นขึ้นยัง แน่นขึ้นนะ
นั่นคือที่มันไม่ตึ๊บเลยเห็นไหม
อืม
นี่ดีเท่าแล้ว
อืม
ใส่ลูกปืนตัวนี้กัน ใส่ตัวเล็กกันดีกว่า
จะใส่ตัวใหญ่ไปแล้วนะเหลือใส่ตัวหน้าไปแล้วเหลือตัวหลัง
เสียดายสตางค์เสียเวลา
รูมันก็คนละรูเลยพี่นะ
ก็ว่าทำไมมันถึงไม่เข้า
ใส่ ได้ไหม โอเค นะขึ้นมา ชื่อมันตื้นเลยเนาะ นะเดี๋ยวลองใส่ดูพี่ ซิล
ตื้น
พี่ลองเทียบกันก่อนไหมว่ามันจะลึงคะแนนกันไหน
ก็เท่ากันนะฝั่งนู้นนะมันเบอร์เดียวกันอ่ะ
ใช่ไหม อ่า
เมื่อกี้อันข้างในกับข้างนอกกันข้างในที่ว่างัดอ่ะ
อ่า
เยอะมันเสียดาย ไง สุดพอดี อืม
โอเค
เนี่ย
อือฮึ เราต้องไปขยับหน้าข้างหน้าถังด้วยไหมพี่
ท็อปลองนั้นหน้าถังที่เลย
นี่เป็นขั้นตอนนะครับของการ ดัน housing นะครับเข้า
โอ้โห ลั่นละ
ลั่นเลยนะเนี่ย ลั่นตรงไหนเหรอ
เนี่ยมันเข้าสุดแล้วเนี่ย สุดละเฮ้ยนั่น สุดละ
โอเคสุดแล้วใช่ไหมพี่
ไปแล้วจบแล้ว
พอแล้วก็คลายออก อันนี้ใช้ไอตัวนี้มันเป็นตัว เป็นสตัด
7/16
7/16 นะครับเป็นเกลียวหุ่นใช่ไหมพี่
3 หุนครึ่ง เกลียวหุ่นเกลียวนิ้วน่ะ3 หุนครึ่ง
3 หุ่นครึ่ง
ไม่ใช่
ซึ่งบางรุ่นอาจจะเป็นแบบ
M10
M10 แต่ตัวนี้มันเป็นเกลียวหยาบ เป็นเกลียวหุ่นนะพี่เนาะ
เกลียวหุ่นเกลียวหยาบใช่
ครับ โอเค ตัวนี้ก็คือเป็นตัวกรอบดันเข้าใช่ไหมพี่
โอ้โห
โอเค หน้าตาอย่างนี้ทีนี้เรามันขยับนิดนึง โอเคขยับ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องทำใส่น็อตคืนก่อนใช่ไหมครับน็อตตรงสามขาพี่
ใช่ใช่
โอเค ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใส่น็อตนะครับเข้าไปตรง มุมด้านท้ายของปลายของสามขาเนาะ มีน็อต3ตัวยึดอยู่ ยึดสามขาให้ติดกับตัวเฟรมเครื่อง นะครับอันนี้อ่ะ โอเค นี่ใช้ออโต้เบอร์ไหนพี่
เบอร์16
16มันจะทำงานง่ายนะครับ ง่าย
ต้องเล็งตรงๆเนี่ยหาจังหวะเข้า
เดี๋ยวพี่ต้องช่วยจับไหม
มันไม่เป็นไรมันประคองแล้วแค่ เหวี่ยง
ตอนนี้เราจะ make sure ยังไงพี่ว่ามันเข้าสุดแล้วดังกึกใช่ไหมพี่ตึงมือ
เดี๋ยวเราดึงถังอีกก็ได้แต่นี้เราประคองได้แล้วไง
เอ๊ะ เราจะดึงถังเราต้องดึงก่อนใส่น็อตไหม
เขาไม่มีแหวนไงมีแหวนกับ คูเล่ไง
อ่าฮะ
มันจะเหลือระยะแค่นี้เราจะไปไหมเพราะเราก็สามารถใช้ตัวนี้ดึงออกมาอีกไง ถ้าพูดถึงว่ากลัวไม่สนิทนะ
ครับพี่ เสร็จแล้วเราก็
มันไม่ smooth มัน
ใส่ ผู้เลขคืนนะครับแล้วก็ปิดฝาท้าย ด้วย M อันนี้ตัวนี้เป็น M10 ใช่ไหมพี่ที่บอก
นี่เหรอ
ท้ายมันอะ
อันนี้756
756เนาะ
716